อุ้ยเธอ ฉันมาเจอเห็ดแล้ว เจอเห็ดแล้ว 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 ดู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  เหลืองระดุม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  บึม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  เอออยู่ใต้ยาก็มี แวกแวกแวก นี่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  โอ้ my god สวยสวยสวย เหยียบเกือบเหยียบพี่น้อง เอาเกิดกระเฮ็ดอะไรแล้วนี่ เดินตาตามองแต่ไกลๆ มองลืมมองตรงตีน ตรงตรีนเจ้าของ จะเหยียบเห็ดซะแล้ว อุ้ยนู่นน่ะเต็มเลยนู่นน่ะนั่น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  นั่นตายาตายา ตายาก็มีเยอะๆนี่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  นี่อีกนี่อีกนี่อีก นั่นอีกนั่นอีกนั่นอีก โอ้โอ้โอ้ โอ้เก็บทำไมเก็บทำไม เฝ้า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  เก็บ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  น้องมันขี้เหงาและสายเมาเป็นประจำ จะเก็บดอกไหนก่อน เยอะไปหมดเลย ว้าวว้าวว้าว เห็ดเหลืองเห็ดมันปู ป่าสวีเดน โอ้ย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 ไม่รู้จะเก็บตรงไหนก่อน เยอะจริงๆจ้ะปีนี้ เยอะจนล้นตลาด บ่อยซะดอกแก่หมดแล้ว
ดูสีมันพี่น้องเอ้ยมันสวยมันเหลือง เหลืองสมจริงกล้องตัวนี้ถ่ายออกมาได้สีสมจริงมากก็เลยอยากเอามาให้เพื่อนๆได้เห็นกันจ้ะว่าสีของมันจริงๆมันเป็นแบบไหน เสียดายที่ถ่ายแนวตั้งไม่รู้เนาะว่าจะได้มาลง YouTube จะได้ถ่ายแนวนอน แต่ก็ดูได้อยู่หรอกเนาะแนวตั้งก็ดูได้ อันมันเหลืองมันสวยตอนมาอยู่สวีเดนใหม่ๆโอ้ยเห็นเห็ดอย่างนี้กรี๊ดๆเลยนะเต้นใส่เลยแหละไม่พอกลับมาบ้านนอนรับตาเหลืองอลามเต็มตาเลยจ้ะตอนนี้ก็เอาเอาอันนี้มาฝากเพื่อนๆให้เพื่อนๆที่ไทยได้เห็นกันว่าเห็ดมันปูที่สวีเดนมันเป็นหน้าตายังไงสีมันเป็นยังไง สวยประมาณนี้ละจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อจ้าฝากช่องน้อยๆของอ้อมด้วย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า